เอาละครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำ quest สี่ quest ที่ค่อนข้างยากในเกม Dead Rails หนึ่ง จบเกมโดยไม่ใช้รถไฟ สอง ไม่ฆ่ามอนจนจบเกม สาม ไม่ขายอะไรตลอดทั้งเกม และ สี่ จบเกมโดยไม่มีใครตายนะอ่ะผมจะมาบอกวิธีเลยก็คือการใช้บั๊กแวมไพร์ไม่โดนแดดนั่นเองนะครับซึ่งผมเคยลงคลิปไปแล้วสามารถไปดูใหม่ได้นะขั้นตอนแรกนะครับคุณต้องให้เพื่อนหรือรหัสรองของคุณเนี่ยซื้อน้ำมันงูมาเยอะๆซื้อมาเยอะๆเลยนะครับผมว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะกับการทำ quest อ่ะพอซื้อมาแล้วใช่ไหม
แล้วก็อย่าทำบั๊กพลาดนะครับ แม่งคุณจะสูญเสียทุกอย่าง
พอเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมคุณตายคุณชุบเสร็จไม่โดนแดดแล้ว ให้เอาของจากอีกรหัสหนึ่งอะมาให้คุณให้หมดพวกน้ำมันงู สิ่งที่เราต้องมีนะครับสำหรับการทำภารกิจนี้ก็คือหมาป่าเอาไว้ล่อมอนแล้วก็ล่อคาวบอยตอนจบเกมนะ แล้วก็แท่งล่อสายฟ้าไว้ตอนฟ้าผ่านะครับ ตอนเดินไปหลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะคาวบอยนี่อยู่ห่างๆเลย เมื่อถึงฐานโจรแล้วให้ล้อมาทางด้านขวานะครับ แล้วก็ดื่มน้ำมันงูแล้วก็วิ่ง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 ไปเลย คือขั้นตอนนี้ผมต้องปล่อยหมาป่าเอาไปล่อนะ แต่ว่าผมลืมไง แค่นี้ก็ผ่าน quest แล้วนะครับ